สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ขวัญตอบหมดปมศัลยกรรม สไตล์แม่-ยาย ทำสวยให้แต่เด็ก แม่ไม่กล้าดู เข้าวงการตั้งแต่สามขวบ ถ่ายโฆษณาเล่นละครสี่ขวบ ขวัญอุษามณี เปิดบ้านใหม่ในรายการตีท้ายครัวครั้งแรก โดยตอบเรื่องศัลยกรรม หลังหนุ่มกรรชัยถามว่าหน้าขวัญโตมาแล้ว เป็นอย่างนี้เลยไหม ว่าแม่ศัลยกรรมเยอะมาก ทำมาตั้งแต่เด็กจนพิธีกรถามตกใจ ก่อนแม่แอลจะอธิบายว่าตอนเด็กคุณยายเอามือเข้าไปดันในโพรงจมูก คนโบราณเขาดันกัน ตั้งแต่เด็กไม่กี่เดือน แม่ยังไม่กล้าดูเลย ขณะที่นางเอกสาวเตือนว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล แม่แม่ที่บ้านอย่าเพิ่งลอง คุณยายเป็นคนทำให้ เอามือดัน เด็กๆจำได้ มีการเอาผ้าอ้อมมัดขาตอนนอนด้วย ไม่ให้ขาโก่ง ส่วนคางบุ๋มขวัญเผยว่าทะเลาะกับแม่ตั้งแต่เด็กเลย แม่ชอบฝรั่ง อยากให้ลูกคางบุ๋มเหมือนคนนี้ แม่เอาสกอตเทปแปะคางลูก แม่แอลอธิบายว่าเนื้อเด็กเขายังอ่อน จับคางเอาสกอตเทปแปะตอนนอน ตั้งแต่เด็ก ขวัญยอมรับคางบุ๋ม ขนาดเอามือขยี้ให้มันคลาย พอโตมามันเหมือนคนอ้วน เหมือนเนื้อพับ เราพยายามจับให้มันหาย ขวัญไม่ได้ศัลยกรรม นางเอกสาวยังโพสต์คลิปดังกล่าว พร้อมบอกด้วยว่า ไม่รักใครก็ได้ แต่ไม่รักแม่ไม่ได้นะ รู้ยัง แฮชแท็กตีท้ายครัว ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ